อิเนียสตาคือบทกวีของฟุตบอลยุคคลาสสิกครับ เขาเล่นเพื่อให้เพื่อนเล่นง่าย เขาหยุดเกมเพื่อให้จังหวะมันไหล เขาไม่ต้องฝ่าใคร แต่เขาเปลี่ยนผลของเกมได้ในพริบตา แล้ววันหนึ่งครับ มีเด็กคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาไม่ได้พูดว่าอยากเป็นอิเนียสตาครับ เขาแค่อยากเล่นฟุตบอลแบบเดียวกัน ด้วยจังหวะของยุคนี้ ด้วยความเร็วที่ไม่มีใครให้เวลา ด้วยภาระเกมรับที่มากกว่าเดิม เขาคือเปดรี้ เด็กหนุ่มที่ไม่ได้พยายามลอกใคร แต่กลับเป็นคนที่ใกล้เคียงอิเนียสตาที่สุด และบางทีเขาอาจจะไม่ใช่แค่เหมือน แต่คืออิเนียสตาในเวอร์ชันอัปเกรดที่ถูกออกแบบมาให้ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมได้ แม้ว่าโลกนั้นจะหมุนเร็วกว่าเดิม 10 เท่า ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ จริงหรือเปล่าที่เปดรี้คืออิเนียสตาในเวอร์ชันอัปเกรด ก่อนฟังคลิปนี้ครับ รหัสสั้นๆ ใจ แชร์ ซับ ตัวเทพฟุตบอลลงคลิปให้กับทุกคนได้ชมกัน 365 วันไม่มีวันหยุดนะครับ แถมยังมีคลิปสั้น และก็คลิปรวมฮิตให้กับทุกคนได้ชมย้อนหลังกันด้วยครับ เปดรี้และอิเนียสตาครับคือ playmaker 2ยุคที่โคจรมาพบกัน ถ้าอิเนียสตาคือบทกวี งดงามเรียบง่ายแต่คม เปดรี้ก็คือต้นฉบับนั้นที่อัปเกรดเวอร์ชัน pressing จังหวะคุมเกมดีขึ้น เกมรับกัดไม่ปล่อย แต่ clutch moment ยังไม่มากพอที่จะขโมยเวทีจากตำนานได้สองคนนี้ไม่ได้เหมือนกันแค่สไตล์ครับ แต่เหมือนกันจนแฟนบอลอดถามไม่ได้ว่าเปดรี้คืออิเนียสตาเวอร์ชัน 2.0 ใช่ไหม ทั้งคู่ถนัดเท้าขวา ทั้งคู่ยืนมิดฟิลด์ half space ทั้งคู่เล่นจังหวะเดียวแม่นยำ พาเพื่อนเล่นง่าย ทั้งคู่กล้าเล่นในพื้นที่แคบ และไม่กลัวโดน pressing แต่สิ่งที่แตกต่างกันไม่ใช่ฝีเท้าครับ ไม่ใช่ตำแหน่ง แต่คือยุคสมัยที่พวกเขาเติบโตมา เปดรี้คือนักเตะหมายเลข 8 ยุค pressing เขาคือมิดฟิลด์ที่โตมาในยุคที่จังหวะหมายถึงความอยู่รอด จ่ายบอลเป็นจังหวะเร็ว เล่นในทั้งสองเท้า คุมเกมได้ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น และมีวินัยเกมรับตามแบบฉบับฟุตบอลยุคสมัยนี้ เขาไม่ใช่นักเตะเออาที่จะลากฝ่า แต่เขาจะจัดจังหวะให้คนอื่นทำงานได้ เขาไม่ใช่จอมเทคนิคสายโชว์ แต่เขาคือหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะของทีม ส่วนอิเนียสตานั้น เขาคือภาพจำของมิดฟิลด์ที่ไม่มีตำราไหนสอนให้เหมือนได้ การครองบอลที่นุ่มนวลพลิกบอลลื่น เร่งสปีดเกมใน 2 สเต็ป และยิงประตูเปลี่ยนเกมแบบเฉียบขาด เขาไม่ต้องทำเยอะแต่ทุกอย่างที่ทำมันพอดี มันใช่ มันงดงามคำมองด้วยสายตานักวิเคราะห์ เปดรี้คือภาพ 60 เฟรมต่อวินาที ที่ทุกอย่างต้องรวดเร็วและแม่นยำ ส่วนอิเนียสตาคือภาพ slow motion ที่ชัดทุกจังหวะ และใช้เวลาคิดก่อนลงมือ ถ้าอธิบายเพิ่มก็คือ คนหนึ่งเกิดมาในโลกที่เรามีเวลาให้คิดในสนามบอล อีกคนโตมาในโลกที่ต้องตัดสินใจภายใน 2 วิ แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันแบบน่าขนลุกก็คือ พวกเขาเข้าใจฟุตบอลเกินอายุ และนั่นแหละครับที่ทำให้ทั้งสองคนกลายเป็นหมายเลข 8 ที่แฟนบอลลืมไม่ลง สไตล์การเล่นที่มีความเหมือนและความแตกต่าง สิ่งที่แฟนบอลเห็นชัดจากสองคนนี้คือความนิ่งภายใต้ความวุ่นวาย อิเนียสตาและเปดรี้คือผู้เล่นที่เมื่อโดน press พวกเขากลับนิ่ง ไม่ตื่นไม่ตกใจไม่มีโลกทั้งคู่ชอบเปิดตัวรับบอลแบบเอียงลำตัว ไม่ใช่แค่เพื่อจ่ายบอลสะดวกครับ แต่เพื่อมองเห็นช่องทางและเวลาก่อนที่คนอื่นนั้นจะทันได้คิด จุดที่เหมือนมากจนเกินคำว่าบังเอิญครับนั่นคือการครองบอลแน่นหนึบเล่นบอลแบบ third man ได้ไหลลื่น ยืนห่างเพื่อนเสมอในระยะที่จ่ายได้ง่าย ยืนในช่องระหว่างลายเพื่อเปิดมิติเกมรุกอ่านเกมและควบคุมจังหวะของทีมได้ตั้งแต่อายุยังน้อย พวกเขาไม่ได้เป็นนักเตะไฮไลท์แต่เป็นนักเตะที่ทำให้คนอื่นเล่นง่าย แต่จุดที่ต่างชัดเจนครับอิเนียสตาเด่นเรื่องเลี้ยงบอลพลิกหลบแนวรับแบบนิ่มๆแต่เด็ดขาดเร่งสปีดฉีกแนวรับด้วยจังหวะพาบอลเหมือนใบมีดโกนที่แหวกแนวรับได้ทุกสถานการณ์และที่สำคัญเขาเคยเร่งสปีดเพื่อเปลี่ยนชะตาเกมยามที่ทีมนั้นต้องการปาฏิหาริย์ ส่วนเปดรี้เด่นเรื่องจ่ายบอลคุมจังหวะโดยไม่ต้องเลี้ยงเอง ถนัดเปลี่ยนแกนสนามด้วยบอลยาว มีวิธีเร่งสปีดเกมโดยไม่ต้องแตะบอลมาก นี่ไม่ใช่เพราะเปดรี้เลี้ยงไม่เก่งครับ แต่เพราะยุคสมัยไม่มีเวลาให้เขามากพอ เปดรี้จึงต้องเร่งบอลด้วยเท้าและสมอง ไม่ใช่ด้วยการฝ่าผ่านคู่แข่งด้วยตัวเองเหมือนกับอิเนียสตาในโลกที่พื้นที่และเวลาคือของหายากครับเปดรี้คือนักออกแบบที่วางทุกเส้นทางไว้ล่วงหน้า เหมือนนักหมากรุกที่เดินเกมไว้แล้ว 5 ตา ในด้านเกมรับภาระที่เปดรี้นั้นยังต้องแบกมากกว่า ฟุตบอลในยุคของอิเนียสตามิดฟิลด์ยังมีเวลาให้พัก มีบุสเกตคอยไล่คอยเก็บ มีคู่กลางที่ไม่ต้องวิ่งไล่หนักทุกจังหวะ แต่เปดรี้เขาโตมากับโลกที่มิดฟิลด์นั้นต้องเล่นให้ได้ทุกอย่าง จ่ายให้คม พักให้แม่น วิ่งให้ทันและ press ให้ไว เกมรับของเปดรี้ไม่ได้แค่ลงมาช่วยครับ แต่คือหนึ่งในฟันเฟืองของระบบ pressing แบบเต็มรูปแบบ เขาไม่ใช่แค่คนที่จ่ายบอลดี แต่เขาคือคนที่เอาบอลกลับมาให้ทีมได้ แล้วเริ่มทุกอย่างใหม่อีกครั้ง และที่ชัดเจนยิ่งกว่านั้น เขาไม่ใช่แค่คนที่ช่วยเกมรับ แต่เป็นตัวตั้งต้นของ pressing ด่านแรก ยามที่ทีมเสียบอลเปดรี้คือคนแรกที่วิ่งเข้าบีบ ยามที่เพื่อนหลุดตำแหน่งเขาคือคนที่สอดมาปิด ยามที่บอลเปิดออกข้าง เขาคือคนที่ต้องสลับฝั่งมาประคอง และทั้งหมดนี้เขาทำพร้อมกับบทบาทเดิม ที่ต้องคุมเกมรุกไปด้วย มันไม่ใช่แค่ภาระเพิ่มครับ แต่เปดรี้ต้องผสมภาระ 3 บทบาทไว้ในตัวคนเดียว มันถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาเหนื่อยกว่า แต่ยังอยู่ในสนามจนจบเกมได้แทบทุกนัดคำว่า pause จังหวะที่โลกทั้งสนามนั้นหยุดตาม pause ครับมันคือคำง่ายๆ ที่คนธรรมดาคิดว่าแค่หยุดบอลเฉยๆ แต่ในโลกของมิดฟิลด์ pause คือศิลปะไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ และไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้แล้วจะทำให้ทีมดีขึ้น เปดรี้และอิเนียสตามีสิ่งนั้นครับ พวกเขาไม่ใช่แค่หยุดบอล แต่พอบอลอยู่ที่พวกเขาทุกอย่างดูช้าลง คู่แข่งอยู่ชั่วขณะ เพื่อนร่วมทีมได้มีเวลาได้พักหายใจ อิเนียสตาใช้ pause แบบศิลปิน หยุดแล้วแตะหนึ่งจังหวะเพื่อพาตัวเองหนี เหมือนดึงเวลาไว้ แล้ววางมันไว้ตรงจุดที่คู่แข่งนั้นไม่มีวันตามทัน แต่เปดรี้ใช้คำว่า pause แบบสถาปนิก หยุดเพื่อวางบอลให้คนอื่นวิ่ง หยุดเพื่อขยับจังหวะเกมไปในทางที่เขาคิดไว้ล่วงหน้า และที่เหมือนกันก็คือทุก pause ของพวกเขานั้นไม่เคยเสียบอลและไม่เคยทำให้ทีมแย่ลง มีแต่จะพาทีมไปข้างหน้า แต่จุดที่เปดรี้มีเหนือกว่าบางอย่างครับคือการใช้ pause ในบริบทของเกมเร็ว ในยุคที่บอลเดินเร็วขึ้นทุกปี ทุกทีมเน้น pressing เขายังมีพื้นที่เล็กๆให้ใช้หนึ่งจังหวะนิ่ง และควบคุมได้ทั้งเกม และสิ่งที่แฟนบอลเห็นได้ชัดคือ ในเกมที่บาร์ซ่าไม่มีเปดรี้จังหวะของทีมมันเหมือนกระตุก มันเร่ง มันรีบ มันขาด แต่พอมีเขาอยู่ในสนาม มันเหมือนเวลาเดินเป็นจังหวะเดียวกันกับเขาเท่านั้น และนั่นแหละครับ pause ที่แท้จริง ไม่ใช่แค่หยุดบอลแต่หยุดทั้งสนาม และปล่อยเกมไปในแบบที่คุณนั้นต้องการ อีกหนึ่งจุดคือ clutch moment ที่ตำนานอย่างอิเนียสตามีมากกว่า แต่เปดรี้กำลังตามมา ถ้าพูดถึงช็อตเปลี่ยนชะตาของทีมอิเนียสตาคือคนที่ทำมันได้และทำมันซ้ำๆปี 2009 เขายิงเชลซีในนาทีที่ 93 ปี 2010 เขายิงประตูช่วยให้สเปนเป็นแชมป์โลก ปี 2012 เขาคุมแดนกลางในยูโร เหมือนวาทยากรในคอนเสิร์ต เขาไม่ได้แค่เล่นดีครับ แต่เล่นดีในวันที่ทั้งโลกนั้นจับจ้อง และทำมันได้ทุกครั้งที่ทีมต้องการ ฝั่งเปดรี้ตอนนี้ยังไม่มีช็อตเดียวที่เรียกว่า clutch moment ระดับโลก ไม่มีช็อตไวรัลที่ยิงเปลี่ยนให้ทีมเป็นแชมป์แต่มีฟอร์มที่โคตรมั่นคงในทุกแมตช์ใหญ่ เขายิงใส่มาดริดในซูเปอร์โกปานัดชิง พาสเปนเข้ารอบรองยูโรตั้งแต่อายุ 18 คุมแดนกลางกับบาร์ซ่าแทบทุกเกมสำคัญ และที่เพิ่มเข้ามาชัดๆ ในซีซั่นล่าสุด เขากล้าเล่นในเกมที่ต้องเสี่ยง กล้ายิง กล้าจ่ายบอล killer pass และเริ่มมีโมเมนต์ที่ไม่ใช่แค่คุมจังหวะ แต่สร้างจังหวะให้ทีมนั้นปิดบัญชีได้จริง ในเกมชนะเซบียาโซซิดาหรือบียาเรลเปดรี้คือคนที่จ่ายบอลทะลุช่องให้กับทีมยิงประตูได้แบบไม่ต้องแต่ง และแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนยิงเอง แต่คนที่ดูบอลรู้เลยว่านี่แหละคือคนที่เปลี่ยนจังหวะเกม clutch moment มันอาจจะไม่จำเป็นต้องยิงประตูเสมอไปครับ บางครั้งมันคือการจ่ายที่ทำให้คนอื่นยิง เขายังไม่มีประตูคลาสสิกแบบอิเนียสตาแต่เขากำลังเดินอยู่บนเส้นทางนั้นด้วยสไตล์ของตัวเอง มาดูผลงานของทั้งคู่กับบาร์ซ่าครับ คนหนึ่งคือหน้าแรกของประวัติศาสตร์ อีกคนคือหน้าถัดไป อิเนียสตาลงสนามไป 674 นัด 16 ปีในทีมชุดใหญ่ คว้าแชมป์แทบทุกถ้วยที่นึกออก และเป็นฮีโร่ในนัดชิงแบบไม่ต้องยิงเยอะ เขาอยู่ในทุกความสำเร็จของบาร์ซ่ายุคทองครับ ทั้งยุคเป๊ป ยุคหลุยส์เอริเก้ อิเนียสตาคือชื่อแรกๆที่แฟนบอลอยากให้ลงสนาม เขาอาจจะยังไม่เคยเป็นดาวซัลโว แต่เขานั้นเป็นดาวนำทางให้กับทีม เปดรี้ลงเล่นไปถึงตอนนี้ครับ 207 นัด ได้แชมป์ลีก โกปา ซูเปอร์คัพ และยิงประตูใส่มาดริดในนัดชิงตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 21 ปี และที่ต้องไม่ลืมก็คือ เขาเริ่มต้นกับทีมในช่วงที่บาร์ซ่ากำลังเปลี่ยนยุคทุกอย่างเริ่มใหม่หมด แต่เขากลายเป็นคนที่พาทีมไปต่อได้ แม้ว่าปีแรกจะอยู่ภายใต้โรนัลด์คูมัน แม้จะเจอการเปลี่ยนแปลงโค้ช3คนภายในไม่กี่ปี แต่เปดรี้คือคนที่ทุกคนเนี่ยยังเลือกลงเสมอ เพราะเขานั้นทำให้ทีมนั้นมีจังหวะฤดูกาล 2022-2023 ครับเขาลงตัวจริง 12 นัดแรกในลีก บาร์ซ่าชนะ 10 เสมอ 2 และในช่วงที่เขาเจ็บเกมของบาร์ซ่าดูขาดขาดกันเกิน เหมือนกับรถที่มีจังหวะคลัตช์เสียเกียร์หลุดในยุคของฟลิกที่เน้น pressing และ speed เปดรี้ยังถูกวางให้เป็นบอสในแดนกลางคนใหม่ แม้จะอายุแค่ 22 แต่เจ้าตัวคือคนที่เพื่อนร่วมทีมนั้นยอมรับให้เป็นผู้นำเขาไม่ได้เก่งแค่ฝีเท้าครับแต่เก่งเรื่องการเป็นหัวใจของทีมที่ไม่ใช่ทุกคนนั้นจะมี วันนี้เขาอาจจะยังไม่ใช่ตำนาน แต่ดูจากสิ่งที่เขาทำตั้งแต่อายุ 17 ปี แฟนบอลหลายคนพร้อมเขียนชื่อเขาไว้ในหน้าถัดไปของประวัติศาสตร์ของบาร์ซ่าแล้วเรียบร้อย ใน part ทีมชาติครับเปดรี้คือพลังของเด็กหนุ่มอิเนียสตาคือตำนานที่เคยพาทีมชาติเป็นแชมป์โลกอิเนียสตายิงประตูชัยในนัดชิงฟุตบอลโลกปี 2010 นาทีที่ 116 เขาไม่ใช่แค่ยิงครับแต่เขายิงให้คนทั้งชาติได้หลั่งน้ำตาแห่งความสุขครั้งแรกในประวัติศาสตร์ยูโรปี 2008 ปี 2012 เขาคือหัวใจที่ไม่ได้ยิงเยอะไม่ได้มีแอสซิสต์เยอะแต่พอมีเขาในสนามสเปนนั้นเดินเกมได้เหมือนกับเปิดแผนที่เขาคือคนที่แฟนบอลทุกมุมโลกนั้นยอมรับว่านี่คือศิลปินลูกหนังในเกมจริง ส่วนเปดรี้ครับเริ่มต้นทีมชาติชุดใหญ่ตอนอายุ 18 ในยูโรปี 2020 เขาคือคนที่เล่นมากนาทีที่สุดในทีม จ่ายบอลแม่น 92.3% ทั้งทัวร์นาเมนต์และคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมทันที ไม่ใช่เพราะยิงเยอะ แต่เพราะว่าเขานั้นทำให้ทีมมีจังหวะทั้งที่อายุเท่ากับคนที่เพิ่งขึ้นปีหนึ่งของมหาลัยหลังจากนั้นครับเขายังเป็นตัวจริงในเนชั่นลีกปี 2021 และคว้าแชมป์รายการนี้ไปในปี 2023 ด้วย ในยูโรปี 2024 ที่เยอรมนีเปดรี้ก็ยังเป็นแกนหลักของทีม แม้จะเจ็บตั้งแต่นาทีที่ 10 ในเกมกับเจ้าภาพ แต่เขาก็เป็นหนึ่งในพลังสำคัญที่พาสเปนไปถึงจุดนั้นได้ และสุดท้ายครับทีมชาติชุดนั้นคว้าแชมป์ยุโรปได้สำเร็จ เขาไม่ได้อยู่ในสนามตอนชูถ้วย แต่เขาอยู่ในทุกการเตรียมพร้อมของทีม สิ่งที่เปดรี้ทำในวัย 22 ครับอาจจะยังไม่เท่ากับรุ่นพี่ แต่ถ้ามองว่าเขายังมีเวลาอีกสัก 10 ปี ไม่แน่ว่าเขาอาจจะพาสเปนกลับไปถึงแชมป์โลกได้อีกครั้งในยุคของเขา อิเนียสตาคือไอดอลที่ส่งพลังมาให้เปดรี้ เปดรี้เคยบอกว่าเขาดูคลิปของอิเนียสตาจนทำท่าหมุนหนีตัวประกบได้ขึ้นใจ เขาดูมันบ่อยเหมือนเด็กที่ดูการ์ตูนเรื่องเดิมซ้ำๆแล้วฝันว่าอยากจะเป็นฮีโร่ในแบบเดียวกันเปดรี้บอกว่าผมพยายามก๊อปปี้ทุกอย่างที่เขาทำแม้จะรู้ว่าทำไม่ได้ก็ตาม จนบางครั้งเขาก็หัวเราะกับตัวเองครับแต่ก็ฝึกทุกวันอยู่ดีฝั่งอิเนียสต้าเองก็ไม่เคยปิดบังว่าชื่นชมเด็กคนนี้เขาเคยส่งข้อความไปหาตอนเปดรี้เจ็บบอกว่าอย่าสนเรื่องเสียงรอบข้างมากนักทำในแบบของนายเถอะนั่นเลยครับมันไม่ใช่แค่คำแนะนำจากนักเตะรุ่นพี่แต่มันคือการส่งไม้ต่อแบบเงียบๆจากคนที่เคยเป็นศูนย์กลางของเกมบาซ่าไปยังคนที่กำลังแบกมันไว้ในวันนี้หลายๆบทสัมภาษณ์ทั้งคู่ต่างพูดตรงกันว่าไม่ควรเปรียบเทียบแต่สุดท้ายก็รู้กันทั้งโลกว่าเปดรี้คือคนที่ทำให้เรานั้นนึกถึงอิเนียสต้ามากที่สุดในยุคนี้และสิ่งที่แฟนบอลหลายคนพูดตรงกันก็คือเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นที่เหมือนกับอิเนียสต้าครับแต่เขาคือผู้สืบทอดความรู้สึกของฟุตบอลแบบอิเนียสต้าเอาไว้ได้บางคนบอกว่าตอนดูเปดรี้เล่นเนี่ยมันเหมือนเห็นฟุตบอลที่เรารักกลับมาอีกครั้งและถ้าถามเปดรี้ว่าเขารับแรงกดดันนั้นได้ยังไงเขาตอบว่าผมไม่ได้อยากเป็นคนต่อไปที่เหมือนใครผมแค่อยากเป็นตัวเองให้ดีที่สุดแต่ถ้าให้นึกถึงอิเนียสต้าเวลาที่ดูผมเล่นผมถือว่าเป็นเกียรติที่สุดในชีวิตแล้วแหละครับในยุคที่เกมเปลี่ยนโลกเปลี่ยนแต่ตำแหน่งยังสำคัญเหมือนเดิมอิเนียสต้าเล่นในยุคที่ฟุตบอลคือศิลปะของการควบคุมจังหวะถูกวางไว้ล่วงหน้าทุกคนเคลื่อนที่ตาม pattern ใครยืนอยู่ตรงไหนจะรู้กันอยู่แล้วใครจะเป็นคนออกบอลก็รู้ก่อนที่บอลจะมาถึงส่วนเปดรี้เล่นในยุคที่ฟุตบอลคือความโกลาหลแบบมีระบบจังหวะเกิดจากสถานการณ์จริงในวินาทีนั้นและทุกอย่างในเกมเปลี่ยนได้ในเพียง2วินาทีและคุณต้องอ่านมันให้ทันไม่ใช่แค่ทำตามแผนอิเนียสต้าเดินอยู่ในโลกที่เพื่อนนั้นเต้นเป็นจังหวะเดียวกับเขาเปดรี้เดินอยู่ในโลกที่บางครั้งต้องเล่นให้เร็วกับเพื่อนที่ยังตามไม่ทันมันคือความแตกต่างของฟุตบอลใน15ปีที่ผ่านมาที่ทำให้คนในตำแหน่งเดียวกันต้องเผชิญกับบทบาทที่เปลี่ยนไปแต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนก็คือมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายคนนี้คือหัวใจของจังหวะเกมในอดีตอิเนียสต้าคือคนที่ทุกคนนั้นส่งบอลให้ในวันนี้เปดรี้คือคนที่ทุกคนนั้นมองหาก่อนที่จะออกบอลและถ้าให้พูดอีกแบบครับอิเนียสต้าทำให้เกมดูง่ายในยุคที่บอลยังไม่เร็วเท่านี้แต่เปดรี้ทำให้เกมยังไหลลื่นได้ดีในยุคที่ทุกอย่างนั้นพังง่ายแค่ในพริบตาและไม่ว่าโลกจะเร็วขึ้นแค่ไหนยังไงซะตำแหน่งหมายเลข8ฝั่งซ้ายก็ยังต้องมีคนที่เข้าใจเกมมากกว่าที่จะเล่นเกมสรุปคือวันนี้เปดรี้ครับเล่นในบทอิเนียสต้าได้ครบครับเขาเข้าใจจังหวะฟุตบอลเขาทำเกมให้ไหลลื่นเขาทำให้คนรอบตัวเล่นง่ายเขาวิ่งเขา press เขาไม่หายจากเกมเขายังไม่มี clutch moment แบบตำนานแต่เขามีทุกอย่างที่พร้อมจะสร้างมันเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นอิเนียสต้าครับแต่เขาอาจจะสร้างชื่อของตัวเองในวันใดวันหนึ่งข้างหน้าชื่อของเขาจะกลายเป็นชื่อที่ใครสักคนเอาไปเปรียบเทียบกับเด็กใหม่รุ่นถัดไปและถ้าวันนั้นมาถึงบางทีเราทุกคนอาจจะพูดได้ว่าเขาไม่ใช่อิเนียสตาแต่เขาคือเปดรี้และนั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วต่างหากครับอิเนียสตาเคยทำให้เราหลงรักฟุตบอลแบบบริสุทธิ์เปดรี้กำลังทำให้เราเชื่ออีกครั้งว่าแม้เกมจะเร็วขึ้นหนักขึ้นดุดันขึ้นแต่ความสวยงามของฟุตบอลแบบเดิมนั้นมันยังมีชีวิตอยู่ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ